สวัสดีครับ ผมวชิรวิทย์ธรรมสิริวานิชเจ้าหน้าที่ฝ่ายสรรหาและฝึกอบรมบริษัท Beaverman สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บอลจะมาพาไขข้อสงสัยว่าทำอย่างไรถึงจะได้เข้าไปเซ็นสัญญากับทางลูกค้า แล้วมาดูกันว่าเรามีทั้งหมดกี่ขั้นตอน มารับฟังกันที่ขั้นตอนแรกเลยครับครับสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมเราจะคัดเลือกผู้รับเหมาประเภทที่งานไม่ตรงนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมทางเจ้าหน้าที่ของเราจะมีการคัดผู้รับเหมาที่ประเภทงานไม่ตรงออก โดยจะเลือกจากโปรไฟล์และรูปภาพผลงาน ยกตัวอย่างนะครับ พี่ๆมีการกดสนใจงาน renovate เข้ามา แต่ภาพหรือโปรไฟล์ในระบบของพี่ๆเป็นงานโครงสร้าง หรือเป็นงานเฉพาะทาง พวกไฟฟ้าหรือสุขาภิบาล แน่นอนครับ ตรงนี้มันจะไม่ตรงกับที่พี่ได้กดสนใจเอาไว้ วิธีแก้นะครับ พี่ๆสามารถนำภาพหรือโปรไฟล์ที่ตรงกับงานที่พี่กดสนใจ เข้ามาอัปโหลดอีกครั้งหนึ่งครับผมบอลขอแนะนำนะครับ ภาพที่จะนำมาโหลด หรือโปรไฟล์ที่จะนำมาโหลด ควรจะเป็นภาพก่อนทำและหลังทำซึ่งภาพเหล่านี้นะครับจะมีผลทำให้ลูกค้ารู้ว่าภาพหลังทำก่อนทำมันเป็นยังไง และแสดงถึงศักยภาพและประสบการณ์ของพี่ๆครับ สำหรับขั้นตอนที่สองนะครับเป็นการคัดเลือกผู้รับเหมาที่มูลค่างานไม่ตรง ในส่วนของตรงนี้นะครับคล้ายๆกับข้อแรกเลย แต่เราจะเพิ่มมาเป็นมูลค่าของงาน ซึ่งในกรณีที่พี่ในการกดสนใจงานเข้ามานะครับ จะมีข้อมูลของมูลค่างานอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับผม ในตรงนี้แหละครับผม ผมขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น บ้านงานสร้างใหม่นะครับผมเป็นบ้านสองชั้น มูลค่างานอยู่ที่ สามล้านบาท พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อย ตารางเมตรนะครับ ภาพที่พี่ควรจะใส่ควรที่จะมีราคาเทียบเคียงกันหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับผม แต่ที่สำคัญเลยนะครับ งานภาพหรืองานโปรไฟล์ที่พี่มีการอัปโหลดเข้ามาในระบบ ควรจะใส่รายละเอียดให้ชัดเจน เช่นมูลค่าของงาน ซึ่งมันจะบอกถึงการบริหารการจัดการ เงินทุนหมุนเวียน หรือแม้กระทั่งกำลังคนของพี่ครับสำหรับข้อที่สามนะครับเป็นการเปรียบเทียบราคาและภาพโปรไฟล์ทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นบอลต้องขอเกริ่นก่อนนะครับผมในโปรไฟล์ทั้งหมดก็คือเราจะดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งและข้อที่สองรวมกันนะครับและพอมาถึงข้อที่สามคือการเปรียบเทียบราคา ในส่วนตรงนี้นะครับผมที่มันจะมีใจความสำคัญมากเลยก็คือทางผู้รับเหมานะครับจะต้องใส่ราคาตาม บี โอ คิว ที่เราแยกเอาไว้ในรายละเอียดของรายการ และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือพี่ๆจะต้องใส่ราคาให้ครบทุกรายการนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบอลหวังว่าอาจจะมีประโยชน์แก่พี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับผมและพบกันในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ